อยากรวยอยากเด่นอยากดังอยากมีเงินใช้
อยากรวยอยากเด่นอยากดังอยากมีเงินใช้
คาถาขอหวย ปุรัติมัสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิทธิกาทักขินัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกา ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาอุตรัสมิงทิสาภาเคสันติยคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นบน ขออัญเชิญฤาษีพระพุทธมนต์ปรายโกฏข้าพเจ้าจะได้ขออัญเชิญ พระนารายณ์เสด็จมาอยู่ลงบ่าขวา พระพรหมเสด็จลงมาอยู่บ่าซ้าย พระอิศวรเสด็จลงมาอยู่ตรงหน้า พระคุณบิดามารดามารักษารูปข้างหลังพระอรหังมาเป็นดวงใจ พระพายมาเป็นร่มป่า คุณของพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล พระอินทร์พระพรหมพญายมพิบาล จงมาเป็นทิพยานแก่ตัวข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร พระภูมิเจ้าที่พระกรุงไพรีอันรือเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าของเจ้าบึงเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จลงมาช่วยพร้อมด้วยองค์การสวรรค์นะคือพระกุสันโธ โมคือพระโกนาคมนะ พุทธคือพระกัสสปะ ยิถาคือพระสมณโคดม ยะคือพระศรีอริยเมตไตร อะคือพระอริยสงฆ์ ขอคุณครูทั้งเก้าพระองค์ จงเสด็จลงมาให้โชคลาภความร่ำรวยข้าพเจ้าจะขอเลขสามตัวบนสองตัวล่าง วันพุธที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัสสาวัตระวาเรนะยังภารโคเทวาสยะ ทิมหิทิโยนาประโชทยัตจงสำเร็จในการบัดนี้เถิด